เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะฝันเห็นเหมือนพระฤาษีอะค่ะใส่ชุดขาวๆอยากให้มาตื่นเช้ามาได้เงินก้อนหนึ่งค่ารถมาเลยอะขนลุกเหมือนกันค่ะสั่นเลยตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้มาสี่งวดติดติดกันเลยรวมๆแล้วก็ประมาณหลักแสนค่ะหลักแสนมาจากบุรีรัมย์ก็พอดีฝันเห็นเหมือนพระฤาษีอะค่ะใส่ชุดขาวๆอยากให้มาในฐานบอกว่าอยากมาไหมจะอยากให้มาตื่นเช้ามาได้เงินก้อนหนึ่งค่ารถมาเลยอะขนลุกเหมือนกันค่ะสั่นเลยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนที่มาเขาก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะตั้งแต่ต้นปีเลยก็ฝันค่ะฝันเห็นแค่เศียรพ่อแก่ก็ได้มาสี่งวดติดติดกันเลยรวมๆแล้วก็ประมาณหลักแสนค่ะหลักแสนก็เลยอยากมาอยากมาจริงๆพอดีได้โอกาสก็มาเป็นความเชื่อของบุคคลค่ะสุดแล้วแต่เขาคิดเนาะอย่างของพี่อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนที่นับถือพ่อแก่นะคะอยากให้มาด้วยใจศรัทธาแล้วก็จะได้สิ่งดีๆกลับไป
ที่นี่นะการแก้บนพ่อแก่ให้สำเร็จนั่นคือการบนด้วยทองแท่งเพราะว่าทองแท่งจะนำไปสร้างพ่อแก่เงินล้านองค์ใหญ่เหมือนเราเนี่ยได้สร้างพ่อแก่เดี๋ยวพ่อแก่ก็กลับมาสร้างเราไม่เชื่อท่านลองไปขอพรตั้งจิตอธิษฐานหรือขอพรออนไลน์ก็ได้เห็นรูปพ่อแก่ชื่อนามสกุลถ้าลูกสำเร็จลูกจะเดินทางมาแก้บนด้วยทองแท่งที่จะนำไปใช้หล่อพ่อแก่เวลาเราตกต่ำเรามีเรื่องอะไรเขาได้กลับมาสร้างเราพลิกฟื้นชะตาด้วยบารมีพ่อแก่